สวัสดีครับผมจินนะครับผมจาก eff two hand นะครับผมครับวันนี้มารีวิวเสียงนะครับผมอ่า Boss Blue Driver นะครับผมครับก้อนนี้นะครับผมรหัสของเขาเนี่ยก็เป็น บี ดี สอง นะครับผมเป็นของ Boss นะครับก็ overdrive ของ Boss เนี่ยจะมีหลายรุ่นอยู่เหมือนกันนะครับผมมี เอส ดี วัน เอส ดี โอ ดี สอง โอ ดี วัน ก็มีหลายรุ่นนะครับมีหลายรุ่นตอน บี ดี สอง เนี่ยจะเป็น overdrive รุ่นใหม่ๆของเขาแล้วนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็ออกมาหลายปีแล้วนะครับผมโดยส่วนตัวเนี่ยผมมองว่า overdrive ก้อนเนี้ยมันมันผมว่ามันมันเหมาะกับเล่นพวก modern overdrive นะครับผมเล่นพวก modern blue อะไรประมาณนี้นะครับผมเพราะว่า โทนของเขาเนี่ยมันจะมี low เยอะนะครับผมจะไม่เหมือนพวก โอ ดี กับ เอส ดี วัน ของ Boss นะครับผมซึ่ง กลุ่มสองก้อนที่บอกมาเนี่ยก็ในซีรีส์พวกนั้นเนี่ยมันจะกลางมันจะเยอะนะครับกลางแหลมเยอะครับส่วน Blue Drive เนี่ยจะมี low มียันเบสเนี่ยเพิ่มขึ้นมานะครับผมครับเรามาดูราคามือหนึ่งที่ตัวแทนบ้านเรานะครับผมครับราคามือหนึ่งที่ตัวแทนบ้านเรานะครับผม ราคามือหนึ่งอยู่ที่ สามพันแปดร้อยสี่สิบ นะครับก็เป็น overdrive ราคากลางๆนะครับผมตามสเปคที่ที่ผู้ผลิตเขากล่าวอ้างเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็น โทนเสียงเนี่ยเป็นแบบ classic blue นะครับเป็นประมาณว่าเป็นการจำลอง amp หลอดนะครับผม ครับเราก็บอกว่าเป็น warm tone ย่าน distortion กับ overdrive นะครับที่ก็บอกว่ามันเป็น distortion and overdrive เนี่ยคือ Blue Drive เนี่ยมัน gain มันค่อนข้างจะเยอะหน่อยนะครับผมก็คือมันเรียกว่ามันอมย่าน distortion อ่อนๆได้เลยนะครับผมเขาก็เลยบอกว่ามันเป็นมันเป็น warm tone ย่าน distortion กับ overdrive นะครับผมครับโอเคครับเรากลับมาดูที่ตัว housing อีกทีนะครับผม ครับงาน housing นะครับผมเป็นสไตล์ Boss นะครับงานสีหายห่วงนะครับผมครับเป็นสีน้ำเงินนะครับผมน้ำเงินอมสีอะไรสักอย่างนี่แหละครับผมสีแปลกแล้วก็สวยดีนะครับผมภาค control นะครับของ Boss เนี่ย อ่าของ บี ดี สอง เนี่ย Blue Drive เนี่ยก็อาจจะมีเลเวลมีโทนแล้วก็มี gain นะครับมีแค่สาม control มาให้นะครับผมหนึ่ง แอล อี ดี นะครับผมช่องใส่แบตเตอรี่ของ Boss ก็จะอยู่ ใต้แป้นเหยียบแบบนี้นะครับผมถ้าเพื่อนๆอ่าน้องๆไม่เคยใช้ Boss มาก่อนเนี่ยก็ตรงเนี้ยมันจะเป็นเป็นสกรูนะครับปวดเปิดได้นะครับเราก็ใส่แบตเตอรี่เก้าโวลต์ที่ช่องนี้นะครับผมช่องใส่แบตเตอรี่ของ Boss เนี่ยผมว่าเขาทำมาค่อนข้างจะลงตัวนะครับอยู่บน stage เนี่ยเปลี่ยนค่อนข้างง่ายนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวลองมาต่อการใช้งานกันดูครับผม โอเคครับ เรามาเริ่มที่ ภาคเลเวลเนี่ยผมจะปรับไว้ที่ที่ประมาณนี้เลยนะครับผมเพื่อไม่ให้ ให้มัน match กับเสียงที่ผมเล่นนะครับผมก็คือ match กับเสียง clean นะครับผม อ่าเราดูที่ค่าโทนก่อนนะครับผมเริ่มจากปิดนะครับผม ค่าโทนก็ประมาณนี้นะครับผม เพื่อนๆจะสังเกตว่าย่าน low ของ Blue Drive เนี่ยค่อนข้างจะมีมาให้พอประมาณนะครับผมเรียกว่าพอเสียงอิ่มนะครับผม ครับโทนโทน nature ของเขาเนี่ยก็จะมีย่าน low มาให้นะครับผม โอเคครับคราวนี้เรามาอยู่ด้านคราวนี้เรามาดูเสียง gain กันบ้างนะผม คราวนี้มาดูย่านย่าน gain กันบ้างนะครับผม เริ่มจากปิดนะครับผม สุดนะครับผม ครับ gain ก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าผมใช้ปิกอัพตัว bridge นะครับตอนนี้ที่มันจีเนี่ยเพราะว่าผมใช้ปิกอัพตัว sing ด้วยนะครับผมถ้าผมใช้ปิกอัพตัว hum เนี่ย gain ก็จะเยอะขึ้นนะครับผมแล้วก็เงียบขึ้นนะครับผมเราลองใช้ปิกอัพตัว hum กันบ้างนะครับผม ครับก็ gain ก็ถือว่าให้มาเยอะนะครับผมถ้าเล่นกับปิกอัพตัว hum ก็ถือว่า gain ก็เยอะอยู่ครับผม ครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมโทนเสียงของ Blue Driver นะครับผมครับก็ ถ้าเพื่อนๆชอบอ่า overdrive เนี่ยที่มีย่าน low อ่าเป็นเป็นเป็นเบสเนี่ยผมว่า Blue Drive เนี่ยก็โอเคนะครับผมถ้าเล่นพวก modern blues นะครับผมว่าก้อนเนี่ยเหมาะครับผมครับก็เป็นก้อนที่เล่นสนุกก้อนหนึ่งนะครับผมแล้วก็ อ่ามีเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งก็คือก้อนอ่า Blue Drive เนี่ยของ boss เนี่ย เขาจะนิยมมาไปโมต่อยอดกันนะครับผมก็โมโทนเสียงให้มันดีขึ้นนะครับลองหาข้อมูลดูนะครับผมก็มีหลายสำนักที่รับโม blue drive นะครับซึ่งที่ช็อปผมเนี่ยเคยมีอยู่ช่วงหนึ่งก็คือมีลูกค้ามากวาดหาซื้อกันเยอะเลยครับผม Blue Drive สองนะครับผมครับก็โทนเสียงก็ถือว่าโอเคครับผมสำหรับย่าน overdrive นะครับผมครับถ้าเพื่อนๆอยากให้ทำคลิปก้อนไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามานะครับผมครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ